สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกรีนบอลไทย เราจะมาสกรีนเรื่องราวของฟุตบอลไทยในแบบสบายๆกันเช่นเคย ก่อนจะเริ่มกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ และในครั้งนี้เราจะมาสกรีนเรื่องราวของ ห้า ดิวต่างชาติแข้งหน้าใหม่น่าฮือฮาไทยลีกเลกสอง จะเป็นดิวไหนบ้างไปสกรีนพร้อมกันเลยครับเริ่มกันที่คนที่หนึ่ง แกตเดอร์สัน อัลเวส จากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด การปล่อยยืมบิลโรซิมาแบบสุดช็อกไปให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ทำให้ทีมจำเป็นต้องเร่งหากองหน้าต่างชาติรายใหม่ เพื่อเข้ามาล่าตะข่ายแทนหัวหอกวัย สามสิบเจ็ด ปีในเลกที่สอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทีมงานสเกาต์ของทีมก็ไปปิ๊งฟอร์มของแกตเดอร์สัน อัลเวส กองหน้าชาวบราซิลของสโมสร อัลไอ เอฟ ซี ทีมจากซาอุดิอาระเบีย โดยแกตเดอร์สันมีประสบการณ์อย่างโชกโชนในประเทศบ้านเกิด ก่อนที่จะเลือกมาชิมลางที่ประเทศแถบทวีปเอเชีย และครั้งแรกกับโปฮังสติลเลอร์ในปี สองพันสิบแปด ต่อมาปี สองพันสิบเก้า เจ้าตัวมีโอกาสไปลุยลีกยุโรปกับทีมมาริดิโม ทีมในลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกส และด้วยดีกรีที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ มาเราดูกันดีกว่าว่าเขาจะสามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และเป็นขวัญใจคนใหม่แทนบิลโรซิมาได้หรือเปล่า คนที่สอง ฟาอิกโบเกีย จากชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ชลบุรี เอฟ ซี ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจ เพราะปัจจุบันฉลามชลกำลังยืนอยู่บนหัวตารางกับบรรดาบิ๊กทีมหลายๆทีม แต่กลับกันการยิงประตูของศูนย์หน้าอย่างเดนิส มูริโล ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมกลับช็อตไปแบบดื้อๆ ในระยะหลังเขาทำประตูได้ค่อนข้างน้อย จึงทำให้ชลบุรี เอฟ ซี เลือกที่จะเสริมกองหน้าสักคนเพื่อมากดดันศูนย์หน้าชาวบราซิล ถึงท้ายที่สุดแล้วคนที่บอร์ดบริหารของทีมเลือกที่จะเข้ามานั้นก็คือฟาอิกโบเกีย ศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติบรูไน เชื่อว่าชื่อนี้คงเป็นชื่อที่คอบอลต่างคุ้นหูกันเป็นอย่างดี เพราะฟาอิกโบเกียคือชื่อของนักฟุตบอลที่ว่ากันว่าร่ำรวยที่สุดในโลก โดยศักดิ์ที่เป็นหลานของสุลต่านอัฟนายโบเกีย กษัตริย์แห่งราชวงศ์บรูไน โดยในอดีตฟาอิกโบเกียเคยเป็นเยาวชนของหลายทีมดังในเกาะอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตัน เชลซี และเลสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่จะเทิร์นโปรมาเล่นอาชีพครั้งแรกกับมาติติโม ทีมในโปรตุเกส ถึงแม้ว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะโด่งดังมาจากเรื่องนอกสนาม แต่การที่เจ้าตัวผ่านการขัดเกลาฝีเท้าจากทีมดังในแดนผู้ดีมาถึงสามทีม ฝีเท้าของนักเตะรายนี้ก็คงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน คนที่สาม อิกซานฟันดี้ จาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ด้วยความที่เรียวมัตสึมุระไม่สามารถตอบโจทย์ในเกมรุกให้กับเดอะแรบบิทในช่วงเลกแรกได้ จึงทำให้ บี จี เลือกที่จะปล่อยตัวรุกชาวญี่ปุ่นไปให้กับโปลิศเทโร เอฟ ซี ยืมใช้งาน เพื่อเปิดทางกับน้องชายแท้ๆของอิรฟานฟันดี้ อย่างอิกซานฟันดี้เข้าสู่ทีมโดยศูนย์หน้าทีมชาติสิงคโปร์รายนี้เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมเยาวชนในลีกชิลีเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนจะบินกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในประเทศบ้านเกิดกับโฮมยูไนเต็ดและยังไลออน เอฟ ซี ในปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเอ็ด ต่อมาในปี สอง พันสิบเก้า อิกซานได้โอกาสไปพิสูจน์ตัวเองบนฝีเท้าในแผ่นดินยุโรปครั้งแรกกับสโมสรลัวฟอร์สทีมในลีกสูงสุดของนอร์เวย์และล่าสุดกับ เอส เค เจอร์ส ในทีมทีมลีกรองของนอร์เวย์ด้วยเช่นกันโดยผลงานตลอด สาม ปีของศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีในดินแดนไวกิ้งการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบห้า นัดและทำได้ สิบหก ประตูมีประสบการณ์อย่างโชกโชนในประเทศบ้านเกิดซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ยังเป็นหนึ่งในขุมกำลังของเมอร์ไลออนในการล่าแชมป์อาเซียนอีกด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้ศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมอย่างดิโอโก้ หลุยส์ซานโตจะสลัดอาการบาดเจ็บพร้อมกลับมาถล่มประตูได้แล้วก็ตามแต่เชื่อว่าการมาของอิกซานฟันดี้ช่วยให้แดนหน้าของเดอะแรบบิทมีมิติมากขึ้นอย่างแน่นอน คนที่สี่ เพอร์รี่ อดิเยีย จากเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนผยองประสบปัญหาขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าอย่างสุดๆในฤดูกาลนี้เพราะการแยกทางของเดเลเมื่อช่วงต้นฤดูกาลและการปล่อยยืมอดิศักดิ์ไกรษรไปให้กับการท่าเรือในเลกที่สองทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมนั้นเท่ากับศูนย์แต่ทว่าในวัน deadline ของตลาดซื้อขายประจำเลกที่สองนี้อดีตทีมอดีตแชมป์ไทยลีกสี่สมัยก็มอบของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลด้วยการคว้าตัวเทรี่อดิเยหัวหอกดีกรีทีมชาติเอสโตเนียเข้าสู่ทีมโดยหัวหอกวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวบนเวทีลีกยุโรปมาอย่างยาวนานไล่ตั้งแต่ที่เอสโตเนีย นอร์เวย์ สกอตแลนด์ เยอรมัน สวีเดน ฟินแลนด์ รวมทั้งเคยเล่นให้กับทีมในลีกเกาหลีใต้แบบสั้นๆกับทีมซูวอน เอฟ ซี ก่อนจะไปค้าแข้งต่อที่เนเธอร์แลนด์และกลับไปเล่นที่ทีมบ้านเกิดอีกครั้งกับสโมสรล่าสุดอย่างไฟเดรินนามีสคอตทีมในลีกสูงสุดของเอสโตเนียซึ่งสถิติของอาดิเยกับต้นสังกัดล่าสุดต้องบอกเลยว่าโหดเอามากๆเพราะเขาทำประตูให้กับทีมไปถึง สี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่น สี่สิบแปด นัดต้องบอกเลยว่าตอนนี้กิเลนผยองของมาริโอยูรอฟกี้ได้อาวุธหนักแบบสุดๆเข้ามาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย มาถึงดิวที่ห้าคู่หูต่างชาติคนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างอายุธมาซิงกาและโจนาธานโบลินกี้ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ปราสาทสายฟ้าคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่จากการประสานงานในแนวรุกของคู่หูสัญชาติแอฟริกันอย่างแฟรงค์อาเชียนปงและฟองโอฮังซาแต่หลังจากนั้นมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็แทบจะไม่ใช้บริการนักเตะจากจากทวีปแอฟริกาเลยอีกด้วยจนกระทั่งในเลกที่สองของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ปราสาทสายฟ้าก็ประกาศคว้าตัวสองแข้งเชื้อสายแอฟริกันเข้าสู่ถิ่นช้างอารีนาโดยรายแรกก็คืออายุธมาชิงกาปีกดีกรีทีมชาติเคนยาที่เคยผ่านเวทีในลีกยุโรปที่ประเทศเบลเยียมและประเทศอังกฤษกับเรดดิ้งมาแล้วและล่าสุดกับวิสเซนโกเบยอดทีมในเจลีกซึ่งแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มีจุดเด่นที่ความเร็วความคล่องแคล่วและมีทักษะอันแพรวพราวส่วนอีกคนหนึ่งก็คือโจนาธานโบลิงกี้สไตรเกอร์ร่างยักษ์ชาวคองโกจากสโมสรรอยิลอันทเวสทีมแกร่งจากเบลเยียมโดยกองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรมีสถิติการลงเล่นรับใช้ทีมชาติคองโกไปแล้วทั้งหมด สามสิบสอง นัดและยิงได้ แปด ประตูน่าสนใจเหมือนกันว่าการกลับมาใช้ African Connection อีกครั้งของปราสาทสายฟ้าช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้หรือไม่ และนี่ก็คือ ห้า ดิวต่างชาติแข้งหน้าใหม่น่าฮือฮาในไทยลีกเลกสอง ในความคิดของท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าใครเป็นดิวที่น่าสนใจและน่าติดตามในไทยลีกเลกสองอีก มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook กด Subscribe ครับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังทาง YouTube กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ